ฟังน้ำก่อน
สวัสดีครับ ครับพี่จักรวาลเกียรติศักดิ์เทวัญ
เออ
วนไปเบิดแล้วหันวนบ่พอ
ไหน
วนครับ
โอ้ย
ครับมาพอกัน
ยังยังยัง
วัดตะโกนะ
โก
ปีไหนไม่รู้
ไม่ปีไหนไม่รู้ ของน้องที่เป็น สารวัตรเขาไง
อ๋ออันนี้ไม่น่าจะทันหลวงพ่อรวย ย้อนแสง
ตรงไหมตรงไหน
อ๋อ จังหวัด ใต้ค้างแหละ
ครับ
นะแล้ว
เหมือนอาจารย์โด่งนะเอออาจารย์โด่งทำเหมือนลำเลยนะ
เป็นพี่น้องเป็นพี่น้องมัน
ขออนุญาตสักห้านาทีคุยกันก่อนนะ
เจ้าหน้าที่
เอาเอสเปรสโซ่
โอเค อ่าเย็นเอาเย็นเลยครับ
ผู้ใดเอากาแฟเอาอย่างไร
อะไรที่ไม่ไม่
เอากาแฟอยู่บ่ครับผู้ใดเอานะ
ไม่ไม่เดี๋ยวไปกินกาแฟ
ขอที่กินกาแฟบ้านก่อน
ไม่ไม่ที่รักเดี๋ยวไปกินกาแฟตรงร้านพี่ป๊อป
ไม่กินที่นั้นเลยที่บ้านเลย
มีร้านกาแฟด้วยเหรอคะ
ไม่มี
อ๋อไม่น้องป๊อปจะซื้อชาเขียวป่ะ
เออ
ไปซื้อชาเขียวกัน
ไม่แรงหรอ
เอาเอสเอาเอสเอาเอส
เอาน้ำมะนาวเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
เดี๋ยวสิเขาไปซื้อ
เอาคาปูชิโน่ดีกว่า
บอยเอสเปรสโซ่
เย็นปั่นโรงร้านนะคะ
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่เย็น
เมื่อเช้า
มาด้วยกันมาเดียว
ไม่ได้ไม่ได้เอาเสื้อขาวมา
นี่ครับที่วาปีปทุมครับ ตอนนี้อยู่วาปีปทุมครับนะ
แล้วมันเล่นวางนี่เลย
มาเยี่ยมที่จักรวาลเกียรติศักดิ์เทวัญ Tingtour Muaythai
วันนี่แหละที่ร้อนได้ที่หนาว
ก็เลยบอก
อะไรกัน
พฤศจิกา
โอ้เดือน
อันนี้อันนี้
พี่ป๊อกเขาจริงๆรุ่นนั้นพี่ป๊อกเขาดังมาก่อนมึงด้วยนะ
ก็หนูแลเขานักล่าเดิมพันภาคอีสานไง
เนี่ย
พวยพัดพวยยัง
โทรหามันอยู่พัดทัวร์มาหาอยู่
เคยต่อยไก่พัดไหม
เคยดิเดิมพันกันตั้งกี่เป็นล้านอยู่เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ
ต่อยยักเที่ยว
สี่สี่เที่ยว
แพ้กี่ครั้งอ่ะ
คนละสองกันแพ้สองชนะสอง
คู่นี้เมื่อก่อนเดิมพันแบบ
ก็เดิมพันเรา
ประเทศไทยนี่ถือว่าเดิมพันสูงสุดนะเมื่อสมัยสี่สิบปีที่แล้วเป็นล้านนะ
อันนี้ก็จอมเดิมพันเลยนะ
ฉายาจอมเดิมพันเลย
ต่อยกับผมไม่นุ่มนี่ก็เดิมพันนะ ข้างหลายแสนเงินอยู่ แลกขาข้างละล้านอ่ะ
ถ้าไม่มีเดิมพันไม่ต่อย
แฟนแฟนแฟนเขาตามไง
จอมเดิมพันน่ะถ้าอีสานนี่ถ้าเขาต่อยในอีสานแถบนี้ไปกันหมดอ่ะ
แล้วภาคตะวันออกของเรามา
สมิงหนุ่ม
ภาคอีสานแถวแถวหลายจังหวัดแถวนี้ไปกันหมด
สมัยก่อนมีจักรวาล
โทรหาพัดหรือยังโทรหาพัดหรือยัง
โทรแล้ว
โทรแล้ว
โทรก็โทร
นัดนัดอะไร
นัดไว้บ่ายโมง
บ่ายบ่ายโมง
โมงวันนี้
เออ
อยู่คูเมืองเนี่ยเออ
อ๋ออยู่พระครูใหญ่พระครูใหญ่ พระครูใหญ่
ก็เลทไปได้พวกนั้นเลทไปได้อย่างพี่พัด
ไม่ได้ไปไหนบอกมันไม่ได้ไปไหน
บอกโทร
เราเลทไปได้
เราว่าจะเลี้ยงข้าวเที่ยง
ก็นั่งคุยกับพี่ป๊อกก่อน
ไม่เป็นไรบ่ายโมงสองโมงก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ขับจากนี้ไปถึงชั่วโมงไม่ไม่ถึงนะ
จากนี้ไปประมาณ
ร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโล
เออประมาณร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเฮ้ยพระครูใหญ่นะมันเราไม่ต้องเข้ายังไม่เข้า
เข้าคูเมืองไป
เราเข้าคูเมืองเลยคูเมืองไปหน่อยก็พระครูใหญ่แล้ว
พี่เชิญเลยครับ
อันนี้เราเราไปกันปุ๊บ
พี่ป๊อกต่อยกันนี่กี่ครั้ง
สอง
แพ้
สอง
แพ้
ไปหลัง
แพ้แพ้ครั้งชนะครั้ง
ได้กล้องครั้งเดียว แต่ผมไม่ได้ต่อยกับพี่พี่ป๊อกอยู่ พอดีผมขึ้นเร็วไป
ใช่
ธรรมดาร้อย
แล้ว
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดเนี่ยผมต่อยอยู่ครั้งสองครั้งก็ต่อยพระหัสต่อยมาเฟืองอ๋อพระหัสร้อยยี่สิบสี่ ก็ต่อยมาเฟืองร้อยสิบแปด แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นไปพระหัสไปอะไรยี่สิบกว่าเลย ก็เลยไม่ได้ต่อย
มันเลยต่อยใครก่อนแล้วฉันต้องขึ้นไปหานายร้อยยี่สิบหกก่อนนะ จากเราต่อยร้อยมั่งร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง <laughs> สงชัย
อ๋อต่อย
ไฟแรก
ไอ้ตักลำชีอะไร
ยังอยู่ไหมตอนนี้
ไอ้ลำ
ไอ้ ชีนี่การแพทย์ป่ะ
ไอ้ลำนี่แหละ
ต่อยต่อย
ไอ้ลำไอ้ไอ้ลำก็สักคำชีสองประสิทธิ์นะ
ติอ่ะ
ปิติก็ต่อยแมวป่าก็ต่อย
บอกบุญนั้นต่อยเกือบทุกตัว
แมวป่าสิช่างนะ
ไม่ได้ต่อยกับผมคนเดียว
ต่อยสากลนอกสากล นอกสากลมักเล่นนั่นน่ะ
เพราะตอนนั้นกูขึ้นกูขึ้นน้ำหนักไปพอต่อยพระราชต่อยมาเฟืองร้อยสิบแปดแล้วขึ้นไปต่อยพระหัสร้อยยี่สิบสี่
ชิงแชมป์ยูเนียร์เป็นตั้มชิงแชมป์เป็นตั้มกับไอ้น้อยมาเฟืองไม่ได้สักเส้นเลยแพ้มาทั้งสองเส้นเลย
พี่ป๊อกได้แชมป์มั้งไหม
ได้ได้เส้นเดียว
อ๋อ ได้จากใครวันนั้น
พินเวทมังมงคลเดชศักดิ์วิทยา ของเฮียเปรมมงคลเดชศักดิ์วิทยา
อ๋อมงคลเดชศักดิ์วิทยา
ของสอนนารายณ์
พวกโอเล่พวกอะไรพวกนี้
เขาอยู่ตัวนั้นน่ะ
ใส่
พวกโอเล่
โอช้าอยู่แล้วนั่น
สอนนารายณ์ศักดิ์วิทยาโอเล่
ใส่
ด้วยกัน
อะไรอะไรสักอย่าง
มันมีจากชัยศักดิ์วิทยามีสอนนารายณ์
แพ้ผมอะ ไอ้ไซ
เด่นพยัคฆ์
เด่นพยัคฆ์เด่นพยัคฆ์ศักดิ์วิทยา
เออเด่นพยัคฆ์สินตึง
ใช่
สินตึงมันเกิดแพ้ผมหนึ่งนะ ห้าร้อยหนึ่ง
เนี่ยเรียนผมก็เรียนอยู่
แล้วโอเล่ต่อยกับโอเล่ไหม
เรียน เลยอ่ะ
เรียนนี่
โอเล่โอเล่
ไม่ผมน้ำหนักผมยังอยู่แค่ดอกอยู่ไม่เกินร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสี่
ไม่โอเล่สอนนารายณ์จะต่อยกันไหมตอนเล็กๆอ่ะ
ไม่
โอเล่
ก็ไล่ไล่เดียวไล่กันนะแต่โอเล่เข้ากรุงเทพมาก่อน คนนั้นเขาเข้ากรุงเทพมาก่อน
ไม่ได้เข้าเลยเนี่ยคือปกติรถเข้ากรุงเทพตีรถก็กลับตีรถจากต่อยเสร็จก็กลับกลับเลยไม่ได้ไป
อ๋อไม่ไม่เคยไม่ได้ไปซ้อมกรุงเทพไม่อะไร
ซ้อมไม่ไม่ไม่เคยไม่ได้ซ้อมจริงจังอะไรเลยซ้อมที่นี่แหละ
ค่าย
อืม
ก็ก็ลักษณะเดียวเหมือนเนี่ย
ซ้อมอยู่ตรงไหนเนี่ย
ใช่อยู่ตรง สี่แยกทางออกไปบุรีรัมย์
เกียรติศักดิ์เทวัญมีใครหัวหน้าค่ายนะ
สจบรรเลง
ตอนนี้ยังอยู่ไหม
บรรเลงกุลพิกุลอยู่แกเป็นสจอยู่
อ๋อ
ในพื้นที่นี่แหละ
อืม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 
แล้วก็ไม่เอามวยแล้ว
แก วางมือแล้ว
เบื่อหมดแล้วแหละแล้วมวยสมัยนี้ยากนะ
ที่ทำมวยใหม่
ใช่ดิ
ทำยากมวยสมัยนี้
ไม่ดี
แล้วทีนี้เราเรา เราจะมีมาตรการเรื่องโควิดอะไรยังไงช่วย ช่วยอดีตนักมวยนักมวยอะไรยังไงทีนี้มันมาเริ่มมาแรงนี่แหละ
นี่ผมว่าโควิดไอ้ตัวเนี้ยต่อไปเป็นทุกคนแล้วแหละ
ก็คือ ตอนนี้
นี่ก็ว่างั้นแหละ
ลุมพินีก็งดไปไม่ใช่เหรองดแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่จัดแล้วไม่ใช่เหรอ
น่าจะมั้ง
เออ
อ๋อถูกแล้ว
ลุมพินีมันพวก เตรียมแอนตี้แล้วด้วย ไม่เข้า
ก็มันไม่ให้เล่นการพนันเซียนมันจะเข้าไปได้ยังไง
นี่
เขาไม่ให้เล่นการพนันเนี่ย ลุมพิ
ทีนี้
บ้าลุมพินี
นีอ่ะ ห้ามเอาโทรศัพท์มือถือเข้า
ทีนี้มาตร มาตรการมาตรการเราเราน่าจะหาเงินกองทุนของกองทุนมวยเนี่ย ช่วยเหลือพวกนักมวยที่หรือวงการมวยเนี่ยคือ
เออเนี่ยน่า น่าจะนั่งคุยเรื่องนี้ด้วยนะ
คุยประเด็นนี้เราคล้ายๆเราเราไปเก็บข้อมูลจาก
อืม
นักมวยอดีตนักมวยเราเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ว่า อันนี้เนี่ย
เราต้องนายกสมาคมก็อยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ
ได้ได้ ได้ได้เวลาได้เวลาปรึกษาผอแล้ว
อ่ามี
เอาเลยขอเราตั้งประเด็นเรื่องมาตรการการช่วยเหลือ
อ่าอ่า
นักมวยอดีตนักมวยแล้วก็กลุ่มบุคลากรมวยทั้งหมดอ่ะ ถ้าสถานการณ์โควิดการรักษาพยาบาลเนี่ยเราจะมีเงินที่ไหนช่วยเหลือ เฉพาะมาตรการโควิดอย่างเดียวนะ
กกท ก็ไม่ช่วยไม่ไหวแล้วกกท
เรายื่นเสนอเข้าไปอย่างเดียวยื่นทำสรุปประเด็นเราก็ยื่นเข้าไป
อืมอืม
ให้เขารู้ว่าเรา เราเราต้องการเยียวยาในลักษณะ
ก็โควิดมานี่นักมวยหัวหน้าค่ายเดือดร้อนกันหมดโดนหมด
โดนหมดเลย กระทบหมดไงเพราะนั้นเราเป็นลักษณะเป็นการ ประชาพิจารณ์กลุ่มย่อยของเราเนี่ย
อืมอ่าเดี๋ยวน่าจะคุยประเด็นนี้ด้วยป่ะ
เราอยู่ประเด็น เก็บประเด็นนี้ด้วยแล้วก็รวบรวม
อืมอืมน่า
ทำเป็นหนังสือจากนายก สมาคมนะนายขนมต้มเราเนี่ย
อืม
รวบรวมประเด็นปัญหาไป
เอาตอนนั้นก็จะขึ้นไปอยู่กกทที่ในหัวหมากไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไป
ไปมาแล้วอ่ะ
ไปไปมาแล้วแล้วก็ย้ายกลับมานี่แหละ
อยู่นานไหม
ก็เกือบปีสองปีน่ะ
อยู่ก็เดช
ใช่
อ๋อเดชอ่ะ
ใช่ เราจะขึ้นว่าจะขึ้นแทนตำแหน่งไวเดชเนี่ยแหละแย่งกันไปแย่งกันมากำลังจะขึ้นเนี่ย
อืม
เออ
แล้วพอเดี๋ยว ตามรถพี่ป๊อกไปนะ
ต้องต้องแปดเดือนตามไป
อย่าเร็วเกินนะเจ้าทิน เจ้าทินซ่าๆก็ได้
ของก็
อันไหนของป่าล่าง
ครับ
สองคนค่ะคนละหนึ่ง
เพิ่มพลังเพิ่มพลังครับช่วงนี้เดินสายงานหนัก ทีมงานมวยทะเลแล้วก็ Tingtour Muaythai ครับ
เชิญค่ะที่รักของหนู
ขึ้นเดี๋ยวพี่อยู่นอก
อ๋อเหรอ
กาแฟเย็นเอ้า
ด้าน
อันไหนก็เหมือนกัน
รู้รู้อยู่รู้อยู่
ว้าว
กินกาแฟเรา ไปต่อครับ Tingtour Muaythai ครับ สนใจติดต่อได้นะครับรถตู้ครับ